ติว TOEIC กับครูดิวได้คะแนน610คะแนน จะเอาคะแนนไปสอบเข้าตม.สามารถติวได้ทุกที่คุ้มครับ มีทุกอย่างที่เราต้องใช้เลยครับในการสอบ สวัสดีครับผมนายปรเมศ กิจพิบูลชื่อเล่นชื่ออาร์มเรียนอยู่มหาวิทยาลัยม.รังสิตคณะ digital art ติว TOEIC กับครูดิวได้คะแนน610คะแนน จะเอาคะแนนไปสอบเข้าตม.ตอนแรกที่ไปสอบผมก็ประเมินตัวเองเกินไปหน่อยไม่ได้ติวไปเลยครับ ก็คือมันไม่มีเวลาเตรียมสอบด้วยนะฮะก็ค่อนข้างกดดันเรายังไม่รู้แนวข้อสอบเลย ทำไม่ทันตรง listening ครับ เพราะว่าเขาเปิดรอบเดียวด้วยแล้วมันเป็นสำเนียงของฝรั่งแท้ๆเลย ข้อสอบที่เจอวันนั้นจะเป็นการฟังจาก วิทยุที่เขาเปิด แล้วก็เขาจะเปิดแค่รอบเดียว ถ้าฟังไม่ทันนี่คือผมแนะนำให้อย่าไปคิดข้อที่เราทำไม่ทันนะให้ตามข้อที่เขาเปิดไปก่อนครับไม่งั้นมันจะรวนหมดการอ่านนี่โหดมากครับบรรทัดเยอะมาก มีรายละเอียดที่เราถ้าเกิดมองข้ามไปคือจะตอบข้อนั้นไม่ได้เลย ผิดพลาดไปนิดนึงครับน่าจะเจอครูดิวเลยวันนี้ ต่างกันมากครับคืออาการกดดันไม่มีเลยครับมันชิวๆ เพราะว่าอย่างแรกเลยคือเรารู้แนวแล้วเราพอจับทางได้แล้วก็คือไม่ต้องซีเรียสกับการทำไม่ทันอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ได้ครูดิวเขาช่วยติวด้วยตรงการอ่านเนี่ยแหละครับจับประธานแล้วก็ตัวหลังมาชนกันนะ
เป็นยังไงบ้างเราเจอข้อสอบที่ครูดิวเคยเก่งในคอร์สไหม
ก็เจอครับมีอยู่เยอะเลยครับ
แล้วเรามีนึกถึงคอร์สนึกถึงหน้าครูดิวใช่ไหม
นึกถึงตลอดเวลา ผมใช้เวลาในการติวครูดิวก่อนไปสอบประมาณ4วันครับวิธีสอบเข้าใจง่ายดีครับทำให้ใช้เวลาในการเตรียมตัวก่อนสอบนี่ไม่นานมากครับเหมาะสำหรับทุกคนนะครับทั้งคนที่มีพื้นฐานหรือไม่มีพื้นฐานก็เข้าใจสิ่งที่เขาสอนได้เขาจะใช้เทคนิคของเขาทำให้เราเข้าใจ พวกแกรมมาพวกการใช้ verb อะไรอย่างเงี้ยจำง่ายครับแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ดีเราจะเห็นภาพของเขาอยู่ในหัวมันเหมือนแบบเป็นภาพจำของเรา คือเห็นวิดีโอของเขาในเฟซเนี่ยแหละฮะแล้วก็อยู่ในช่วงกำลังหาคนติวอยู่ด้วยก็ลองเข้าไปเลื่อนดู ก็เห็นรีวิวอะไรอย่างนี้เลยลองสมัครเข้าคอร์สดู มันสะดวกดีไม่ต้องเดินทางไกลแล้วก็สามารถติวได้ทุกที่คือทำอะไรไปด้วยแล้วเปิดให้มันเข้าหูไปด้วย ถ้ายังหาที่ติวไม่ได้ผมแนะนำมาที่ครูดิวเนี่ยแหละฮะเพราะว่าคุ้มครับมีทุกอย่างที่เราต้องใช้เลยครับในการสอบทั้งข้อมูลรายละเอียดอะไรทุกอย่างวิธีการสอนอะไรของแต่ละวิชานี่คือเข้าใจง่ายดี
คอร์สครูดิว TOEIC ออนไลน์ เรียน grammar ผ่านกลอนและเพลงสนุกๆตะลุยโจทย์ พร้อมเทคนิคการทำข้อสอบแบบไม่ต้องแปล ไม่มีพื้นฐานเรียนกับครูดิวได้ไหม ได้ เพราะครูดิวเน้นสอนเทคนิค ไม่ต้องแม่น grammar ไม่ต้องมีพื้นฐาน แค่จำเทคนิคก็ทำข้อสอบได้แล้ว ไม่มีพื้นฐานต้องเรียนนานแค่ไหน คอร์สครูดิวเรียนทันใน 2 สัปดาห์ ลูกศิษย์ครูดิวเรียนแค่ 2 สัปดาห์ก่อนสอบ และเขาได้ 600 กว่าด้วยนะคะ ทดลองติวฟรีได้ที่ openrean.com/toeic_krudiw TOEIC ครูดิว ติวเลย